ดิฉันรู้แล้วว่าดิฉันลืมอะไร
ลืมอะไร
ลืมถอดกางเกง
คุณจะให้ผมถอดให้เลยไหม ผมมาถอดเก่งนะ
ทำไมคุณไม่เตือนดิฉันว่าดิฉันลืมถอดกางเกง
คุณแต่งตัวมารายการอย่างนี้ได้ยังไงซึ่งมาแต่งตัวแนวนี้มารายการมาสเตอร์เชฟป่ะ
ดิฉันยังไม่ได้บอกให้คุณเริ่มเลย คุณตำอะไรไม่ทราบ โอ้ยดิฉันทำรายการอยู่ค่ะ สิว่าคนตนใหม่อีหยังมึงเงินน่าสมศักดิ์แท้สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Master Chef บะดิฉันเชฟปอน
ผมเชฟ
เราสองคนมาเป็นเชฟต้นแบบของรายการ แต่ดิฉันขอถามอย่างหนึ่ง คุณจะไม่ให้ดิฉันถอดกางเกงจริงๆหรือ
อ่ะเดี๋ยวผมเชฟ จะถอดให้คุณ
คุณระวังด้วย เบาๆ แผลดิฉันจะปริ มันจะถือแผลดิฉัน
เชฟ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับเชฟลืมใส่เสื้อในไม่เป็นไรหรอก
เอียนี่มึงมาออกรายการมึงไม่ได้เตรียมตัวอย่างมาเลย
ก็เชฟเร่งดิฉันเลยเฝ้ากางเกงก็ไม่ได้ถอดเสื้อในไม่ได้ใส่ถ้าเห็นหัวนมดิฉันออกมาสิฮัลโหลโฮฮาฮาก็ถือซะว่าเป็นบุญตาพวกคุณก็แล้วกัน วันนี้ มีฝักไปหลวดฝักลาบแล้วอีหามึงเห็ดลาบตอนเช้าดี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 มาเด้อกินข้าว วันนี้ผู้เข้าประกวดของเราเชฟมากกว่า 3,000 คนเราคัดเลือกมาให้เหลือ2คนด้วยกันมึงจะอย่างนี้นานไหม และทุกคนจะได้พบกับความตื่นเต้น
ใช่
ตื่นตาเราใจเสียจริงๆพี่น้องเอ้ยเต้นแมงบ่ได้เจ็บท้อง
และ ความอร่อยความสนุกความกดดันความกินเข้าไปแล้วสดชื่นแล้ววันนี้ขอพบกับพวกเราและเชฟผู้เข้าแข่งขันได้เลยครับ
ณวันนี้ทางรายการมีวัตถุดิบซึ่งวัตถุดิบที่จะให้ผู้เข้าแข่งขันได้ประกอบอาหารในวันนี้นั่นก็คือบักอมยิ้มค่ะ แล้ววันนี้ดิฉันจะคอยดูผู้เข้าแข่งขันว่าบักอมยิ้มสามารถเปลี่ยนเป็นเมนูอาหารอะไรได้บ้างตามไปดูผู้เข้าแข่งขันเลยค่ะเมนูนี้ดิฉันขอเตือนไว้ก่อนว่าดิฉันไม่สามารถทำให้ใครในสภากินได้เพราะอาหารในสภาง่ายมากแค่หญ้าต้มก็กินได้แล้ว คุณพร้อมหรือยังผู้เข้าแข่งขันเอ๊ะหน้าคุ้นๆนะ ดิฉันรู้แล้วว่าอะไรเราขาดนักแสดง ดิฉันจะให้วัตถุดิบคุณไปคนละหนึ่งและดิฉันจะคอยดูว่าคุณสามารถทำเมนูอะไรได้บ้าง ยังไม่ได้ถามคุณคิดว่าวันนี้ แค่แก่บอกอมยิ้มคุณยังมีปัญหาเลยคุณมีสิทธิ์อะไรไปซิม ถ้าซิมอย่างนี้แล้วฉันจะกินยังไง
ชิมได้ค่ะ เอาชิมเบิ้ง
เข้ากันได้ดี หอมมะนาวหวานต้มยำ ทำไมคุณถึงทำเมนูนี้มึงไปแดกก่อนไหม ทำไมคุณถึงคิดว่าเมนูนี้สามารถทำให้คุณชนะได้
เพราะว่ามันพิเศษมากค่ะ เพราะว่าดิฉันนำมะนาวจากประเทศเปรู นี่คือต้องตำเครื่องตำตั้งแต่2 ชั่วโมงที่แล้ว
ขอดูหน่อยคุณทำเมนูอะไรวันนี้ มึงให้กูคิดหรอ
นี่ค่ะ
คุณเอาให้เขาดูซิเมนูที่คุณรังสรรค์วันนี้คืออะไร
ต้มยำค่ะ ไป ความเปรี้ยวเหรอคะ
อีเบีย เร็วๆฉันเหลือเวลาให้คุณอีก7 นาที คุณตั้งเมนูนี้ชื่อว่า
ต้มยำข่าไก่ใส่เครื่องแกงจากประเทศปูเปรู
เดี๋ยวดิฉันว่าคุณยังไม่ชิมเลยค่ะ คุณต้องชิมก่อนว่าเมนูมันได้หรือเปล่า รสชาติเป็นยังไงต่อไป
อร่อยค่ะแต่ว่าคุณยังไม่ชิมไก่ของดิฉันเลย คุณต้องชิมไก่ของดิฉันก่อน
ดิฉันเป็นมังค่ะ
มังต้องกินปลาหมึกค่ะปลาหมึก
อ๋อ ดิฉันกินซีฟู้ดไม่ได้ดิฉันผ่าตัดมา
เห็ด
จริงๆดิฉันอยากเป็นผู้เข้าแข่งขันมากกว่า แต่คุณไม่ให้ดิฉันเป็น
ดิฉันพอจะชนะการแข่งขันนี้ได้ไหมคะ
เอาตามความเป็นจริงมึงน่าจะตกรอบตั้งแต่จิ้มอมยิ้มให้กูแดกแล้ว
คุณก็พูดไป
เอาตรงนะเห็นคุณทำหม้อใหญ่แบบนี้ดิฉันเห็นความคิดสร้างสรรค์คุณแล้วแหละ
ขอบคุณค่ะ
คุณต้องชิมให้กล้องดูถึงความจริงใจที่คุณทำเมนูนี้ story ที่คุณทำคุณไม่ต้องเถียงฉันกินมาเยอะแล้ว
แต่ มันจะไม่พอสอบเชฟนะคะมันช้อนใหญ่ไปค่ะเชฟ
คุณไม่จริงใจเลยถ้าคุณกินไม่หมดดิฉันจะให้คุณตกรอบ ดิฉันจับตาดูคุณอยู่นะคะ ทั้งส้มตำ ทั้งต้มยำใส่อมยิ้มลงไปรสชาติเป็นยังไง
จัดว่าเฮียค่ะ
เหี้ยขนาดนี้ดิฉันเตือนคุณแล้ว <laughs> แล้วจะโหลอะไรบักส้มทั้งส้มใส่ชูกับใส่หาสแต็กยังไรปะนั่น เซปอน <laughs> คนที่ดูอยู่ทางบ้านซูมเข้ามาอีกซูมไม่เห็นหน่อแตกกูเลยก็ได้บักนั่นคุณที่อยู่ทางบ้านเห็นแล้วใช่ไหมว่าการเป็นเชฟไม่ใช่เรื่องง่ายเปิดเพลงมวนไปนี่ให้กูฟอนโลด <laughs> นี่คือผู้เข้าแข่งขันคนแรกบอกเลยว่า เดี๋ยวมาดูผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปดูจากโต๊ะประกอบอาหารแล้วถ้าไม่บอกดิฉันว่าเป็นรายการมาสเตอร์เชฟบะดิฉันคงเดาว่าเป็นซุ้มขายอาหารหน้าวัดโคกจ้าหลา ช่างไร้มาตรฐานเสียจริงสวัสดีคุณบุมันตายแล้วเตีย คุณเป็นอะไร
ผมตื่นเต้น
เวลาอยู่บนเตียงกับดิฉันทำไมไม่เต้นแบบนี้มึงจะชูสองนิ้วทำเหี้ยอะไร
แม่ผมออกทีวีเหรอแม่
ดิฉันจะมาสัมภาษณ์คุณสวัสดีคุณเชฟเขียด
สวัสดีครับ
วันนี้คุณเมนูอะไรจะมารังสรรค์
นี่คือสลัดเป็นสลัด
สลัดในจานของคุณมีอะไรบ้าง
นี่ไงมะเขือตอดแล้วก็ผักชีด้วยแล้วก็มีสลัดนี่เป็นเมนูที่ดีมากรังสรรค์แต่ว่าหลายคนชอบ
มึงเรียนมาแต่ใส่ว่าบอก
commentator ว่าสลัดของผมเนี่ยขาดความหวานผมก็เลยต้องใส่ความหวานลงไปหน่อย
ดิฉันไม่กินหวานคุณจะมาให้ดิฉันกินหวานขนาดนี้ได้ยังไง
มันไม่ได้หวานเขาเรียกว่ากลมกล่อมพอดี
ดิฉันบอกแล้วว่าอย่าโลอย่าโลให้ใส่นิดเดียว <laughs> มึงจะให้กูกินจริงเหรอดิฉันไม่น่าเป็นเชฟป้อนเลย
อ่ะคุณเชฟป้อน
คุณมั่นใจแค่ไหนกับเมนูนี้
ผมมั่นใจมาก
ดิฉันขอชื่อเมนูได้ไหม
น้ำตาลล้วนไม่มีพริกผสม
ชื่อเมนูฟังแปลกมากเมนูนี้ใช่ไหมที่คุณคิดว่าคุณจะชนะดิฉันคิดว่าไม่ยังไงก็แล้วแต่มันน่ากินกว่าอีตัวข้างๆมาก
ใช่ผมต้องชนะ
บาพรุ่งนี้เบาหวานเอ่ยความดันเอ่ยไตเอ่ยตับเอ่ยดิฉันจะไปตรวจสุขภาพ
หวานไหมคะเติมส้มเติมส้มเติมส้มให้แล้วเนี่ย
เอาล่ะทุกคนดิฉันไม่อยากชิมแล้ว โอ้แม่มึงเอ้ยคือหวานตายมึงแท้เห็นแล้วใช่ไหมว่าผู้เข้าแข่งขันมีหลากหลายความสามารถทั้งเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดผู้เข้าแข่งขันวันนี้ฟาดฟันกันอย่างสุดความสามารถ พูดตรงๆนะมึงยังคนไม่เศร้าเหรอ
จัดจานค่ะเดี๋ยวหมดเวลา
เหลือเวลาให้ผู้เข้าแข่งขันอีก3 นาทีจะทันไหม
ทันค่ะทันค่ะเชฟรอแป๊บนึงค่ะเชฟ
ดิฉันคิดว่าดิฉันชิมมาเยอะแล้วดิฉันจะต้องมีแขกรับเชิญที่เป็นเชฟ เพื่อชิมอาหารของเชฟผู้เข้าแข่งขันในรายการคุณคงพร้อมแล้วสินะสำหรับการตัดสินว่าใครจะเป็นมาสเตอร์เชฟบะในค่ำคืนนี้
ผมว่าผู้เข้าแข่งขันมีโอกาสกันครบทุกคนและผู้เข้าแข่งขันทุกคนมีความสามารถจะให้กูไหมหรือไม่ให้
นอกจากความสามารถดิฉันเล็งเห็นอย่างอื่นด้วยค่ะความชาติหมาของมันที่ปรุงอาหารดิฉันเหลียใจแหง
อย่าง
EP หน้าเจอกูแน่อีเบีย ยังอยากหักไม่หายเลย
ในฐานะที่ผมเป็นเชฟ ผมมีประสบการณ์มากมายในการชิมขออาหารครับ
เสียงคนเข้าแข่งขันมันต้อง
มันปรุงไหม
วางดีๆมันเฟียดเมน้
โอ ย
กูติดใจแต่ต่ำสมของมึงแล้ว
เมนูนี้ในการหั่นของคุณมีความสมมากถือว่าดีน้ำซุปถือว่าข้นจนเกินไป อมยิ้ม
โอ้ย
อยากใช้ได้กำลังดีผมว่ากินไม่ได้
ดิฉันขอค้านค่ะไม่มีความเสมอภาคเลยดิฉันกินทั้งต่อสดทั้งน้ำคุณจะไม่ชิมได้ยังไงคุณเป็นเชฟที่มีจรรยาบรรณหรือเปล่าบอกเชฟเอี่ยเดี๋ยวดิฉันตักให้
เอาผมไปเข้าห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวก่อน แย่ มึงทอน คุณต้องเก็บหน้าตา เชฟเอี่ยจะคอมเมนต์ว่าอะไรคะ คอมเมนต์มา
น้ำซุปมีความเข้มข้น
เข้มสุดเลยแหละ
มาก ความเปรี้ยวของมะนาวสุด ความเข้ากันของอาหารไม่มี ไม่ผ่านครับ
แล้วเชฟป้อมล่ะคะ
สองต่อแล้วมึงอ่ะ คุณคิดว่าคุณจะผ่านไหม เมื่อกี้ชิมรสชาติไปแล้วดิฉันชิมหลายรอบแล้วนะ ถ้าดิฉันชิมอีกก็คงต้องให้ผู้ชมทางบ้านมาชิมแล้วแหละ
คุณต้องชิมเนื้อ
ดิฉันชิมแล้วตัวกุ้งนี่สุกเกินไปสงสัยจะหนาว นอนขดเชียวหอมส้มถือว่าตรงกิมมิคตรงโจทย์ที่ให้ไปเป็นรายการที่รังสรรค์เมนูอาหารได้เหี้ยมาก ใส่แมงมุติใส่สมเป็นลูกนั่น
มันเป็นวิธีการทำอาหารแบบใหม่ค่ะเชฟ
ดิฉันเชฟไม่ต้องชิมเลยนะนั่งอยู่นี่กินส้มก็ตีดังดิฉันแล้วและนี่คือวัตถุดิบหลักของเราบักอมยิ้ม professional ต้องไม่รู้ว่าอาหารรสชาติยังไงเตือนก็แล้ว บอกก็แล้ว เอาเป็นว่าดิฉันจะพิจารณาแล้วกัน
พอจะเข้ารอบได้ไหมคะ
มึงยังจะหวังอีกเลย ลำพังเนี่ยการตัดสินของดิฉันเนี่ยในรายการจะได้100คะแนนแต่ยังจะมีการตัดสินจากผู้ชมทางบ้านคนละ50คะแนนขอเชิญผู้ชมทางบ้านค่ะมึงมา มานี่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  นั่งมึงนั่งเลยมึงนั่งเลยตอนนี้ดิฉันอยู่กับผู้ชมทางบ้านแล้ว การตัดสินจะไม่เป็นเอกฉันท์ ถ้าผู้ชมทางบ้านไม่ได้ทานอาหารจานนี้ คุณนันคะคุณสามารถวิจารณ์หน้าตาภายนอกของอาหารจานนี้ได้เลยนะคะ
ครับ มันค่อนข้างแปลกตา <laughs> ผมไม่เคยเห็นอาหารแบบนี้มาก่อนครับน่าตื่นเต้นจริงๆที่ได้ชิมมันฮะ
ครับ
คุณตักดูสิว่าส่วนผสมของมันมีอะไรบ้าง
จริงฮะ เท่าที่ผมเห็นนี่คือครึ่งซีกของส้ม
ใช่ค่ะ
แล้วลูกนี้เพื่อ
กลิ่นหอมของเปลือกส้มค่ะมันจะออกมา
มึงไม่น่าใช่นะ
อ่ะถึงเวลาที่คุณจะต้องชิมแล้วล่ะค่ะแฮ่ดิฉันชิมไปแล้วตรงนี้ คุณต้องชิมแตกต่างคุณต้องชิมเนื้อ
อันนี้ ผมอยากชิมเมน
เฮ้ยดิฉันชิมไปแล้วดิฉันตัดสินไปแล้ว
โอเค
มันเหลือของคุณ
ได้เชฟอยากให้ผมทานอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
จะต้อง เห็นกุ้งได้เดี๋ยวดิฉันจะตักให้คุณ
เชฟตักให้ดีกว่าค่ะเชฟตักให้
คุณไม่ต้องตื่นเต้นต้มยำกุ้งก็ต้องกินกุ้ง
อู้
น้ำไหมคะน้ำนิดนึงเดี๋ยวมันฝืดคอ
ผมว่าชิ้นใหญ่ไปนะฮะ
คุณรู้ไหมว่าชาวกุ้งกว่าจะตกกุ้งได้ใช้ระยะเวลานานแค่ไหนเพราะฉะนั้นคุณต้องกินมันทั้งเปลือก
อืม
อ่ะชิมคุณเป็น professional มากพอไหมถ้าคุณ pro คุณต้องเก็บสีหน้าอาการซดแรงๆแบบ ASMR ค่ะ
ผมขอชิมน้ำก่อน
กลืนค่ะ
อืม ได้เปลือกส้มเต็ม
ด่วนค่ะ เราจะตัดสินกันแล้วในค่ำคืนนี้ เห็นไหมคะเอ้ย คุณอย่าอมค่ะแค่วจะแมงมึงจะไปใส่มาบิ๊กจอร์จคุณจะวิจารณ์อาหารจานนี้ว่ายังไง
อันดับแรกนะดูผิวเผินนะอันนี้แกงส้มใช่ไหมครับส้มเต็มหมดเลย
ต้มยำค่ะต้มยำ
อืม
ต้มยำส้ม
อืมใช่ครับเพราะว่าตอนนี้กลิ่นส้มฮีนดังมากเลยครับ
วันนี้คุณต้องชิมเนื้อไก่แล้วแหละเพราะยังไม่มีใครกินเนื้อไก่เลย อ่ะ
ขอบคุณครับ
ซิมฝีมือเมียมึงซิมเลย ซิมเลย บอกได้เลยว่า
อืมอืม อืมอันนี้กินได้ใช่ไหม
กินได้ค่ะ
อืม
มึงยังมีหน้าตื่นเต้นอีกนะว่ามึงจะชนะไหมอ่ะยกสด
เออ เออ
มึงนับถือพุทธ ถึงกับสะบั้นเลยทีเดียว
อู้
อร่อยไหมคะ
นี่คืออิทธิพลของความรักไม่ว่าเมียเขาจะทำอาหารรสชาติแบบไหนแต่ก็ออกมาหวานหอมทุกเมนูมึงวิ่งไปไหนอะ
UK! Are